แนนก็จะมาบอก 5 เครื่องมือที่จะช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าให้แม่นยำมากขึ้น เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นขายดีมากขึ้นค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
โปรแกรมแรกนะคะที่จะมาช่วยวิเคราะห์การตลาดให้กับเราก็คือ Google Analytics เขาก็จะเป็นตัวช่วยในการเก็บข้อมูลจากผู้เข้าชมเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาดูเว็บไซต์ว่าสนใจสินค้าอะไรชอบบริการรูปแบบไหนรวมถึงชอบคอนเทนต์ไหนบนเว็บไซต์มากที่สุดเนี่ยก็จะมีการวัดผลแบบเรียลไทม์ให้เลยนะคะ ก็จะบอก audience ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุที่เข้าชมเข้าชมช่วงเวลาไหนมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็อยู่ที่ไหนเข้าชมด้วยวิธีอะไรแหล่งการเข้าชมเป็นยังไง traffic เข้ามาเนี่ยด้วยอะไรด้วยการเสียเงินหรือว่าไม่เสียเงิน แล้วก็สามารถวัดพฤติกรรมของคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เนี่ยหรือเขาเรียกว่า conversion เนี่ยให้ user ที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อกดสั่งซื้อสินค้ากดติดตามอ่านบทความหรือว่ากรอกแบบฟอร์มประมาณนี้ค่ะ
โปรแกรมที่ 2 นะคะก็จะเป็น SEM Run เป็น keyword เพื่อทำ digital marketing นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยหา keyword เพื่อนำมาทำการตลาดที่หน้าตาแพลตฟอร์มเขาเนี่ยจะใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนแล้วก็แม่นยำด้วย เพราะว่าเมื่อได้ keyword ที่แม่นยำเนี่ยการทำ SEO ก็จะง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แถมบอกรายละเอียดกลยุทธ์ของคู่แข่งได้ด้วย ยิ่งช่วยให้ใช้งานง่ายแล้วก็มาวิเคราะห์แคมเปญที่มีประสิทธิภาพของตัวเองได้นะคะอันนี้โปรแกรมที่2นะคะก็จะเป็น Ubersuggest เป็นโปรแกรมสำหรับการทำ online marketing ที่จะเน้นในเรื่องการผลิตคอนเทนต์ เป็นการหา keyword เพื่อนำมาวิเคราะห์ในการที่เราจะผลิตคอนเทนต์ออกมา เป็นการนำเสนอข้อมูลแผนการตลาดเนี่ยเพื่อให้ติดGoogle SEO ต่อไปนะคะ โปรแกรมต่อไปนะคะก็จะเป็น Stanloo นะคะ เป็นโปรแกรม online marketing เนี่ยที่จะช่วยเราในการ Search Engine และ Social Listening เนี่ยเพราะว่าเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลในการสนทนาบนโลกออนไลน์หรือเทรนด์ต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์โดยการที่เราพิมพ์ keyword เข้าไปนะคะ ที่เราต้องการจะค้นหา ก็สามารถใช้งานเบื้องต้นได้ฟรี แต่ว่าถ้าอยากได้ข้อมูลอย่างละเอียดเราก็ต้องมีแพ็กเกจรายเดือนอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เจ๋งของ Stanloo ก็คือไม่ได้เก็บข้อมูลได้เฉพาะ Google เขายังเก็บของโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น F5 F ชมพูหรืออะไรต่างๆ ก็ตามนะคะ
และอีกโปรแกรมหนึ่งก็จะเป็น Mandala Analysis นะคะ เป็นแพลตฟอร์มการตลาดบนโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรต่างๆโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลจาก online listening แล้วก็ monitoring ที่เป็น social listening tool เนี่ยที่เป็นเครื่องมือเนี่ยสืบค้นการหา keyword ที่เราต้องการ แล้ว AI ก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์และประมวลผล เมื่อมี user เข้ามาใช้งานพูดถึงสินค้าหรือแบรนด์ของเรา ก็จะช่วยได้มากในการตอบคอมเมนต์ลูกค้าแต่ละช่องทาง โปรแกรมที่แนนได้บอกไปทั้งหมดนะคะ ก็สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย
และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเครื่องมือในการขายศิลปะในการขายของเรานั่นเองค่ะ ที่เราเก็บพฤติกรรมลูกค้ามาทั้งหมดมันจะสูญเปล่าเลย ถ้าเราขายไม่เป็นนะคะแนนก็เลยจะแนะนำเป็นหนังสือเทคนิคการขายนักขายนอกตำราอันนี้นะคะ ที่แนนใช้แล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายให้แนนได้เพิ่มขึ้น 70%เลย แล้วก็จะเป็นหนังสือเสียงย่างเนื้อที่จะเป็นคำพูดพลังในคำพูดนะคะ ที่จะโน้มน้าวใจให้ลูกค้าซื้อของเราได้ เมื่อเราเก็บพฤติกรรมของลูกค้าแล้วแต่ถ้าเราขายไม่เป็นเราก็จะขายไม่ได้ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเทคนิคในการขายของเรานะคะ ที่คนทำธุรกิจต้องมีเล่มนี้นะคะ ก็จะมีตัวอย่างการใช้เสียงย่างเนื้อตัวอย่างการโน้มน้าวใจนะคะ ให้เราไปทำตามได้เลยนะคะ ก็ลองไปอ่านก็ได้แนนก็มาไว้ที่ตะกร้าให้แล้วนะคะ สุดท้ายนะคะก็คือการฝึก 5 ข้อนี้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าคุณฝึกเทคนิคลับในหนังสือเล่มนี้ ฝึก 5 ข้อนี้ให้คล่องแล้วจะไม่มีสินค้าไหนในโลกที่คุณจะขายไม่ได้นะคะ ลองอ่านกันดูนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามแนนไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยค่ะ